ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะ และเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ สี่สิบสี่ ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะค่ะ ซึ่งในเทปนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปผลแล้วก็วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้น ในอีเวนต์พิเศษประจำเดือนพฤษภาคมจากทางสมาคม Impact อย่างอีเวนต์พิเศษ Under Siege สองพันยี่สิบสอง นะคะเอาล่ะค่ะ ต่อให้มันจะผ่านมาเป็นเดือนๆแล้วก็เถอะตั้งแต่ที่อีเวนต์พิเศษ Under Siege จากทางสมาคม Impact ได้จบลงไปแล้วนะคะ จนตอนนี้เนี่ยก็เหลืออีกแค่ไม่กี่สัปดาห์ก็ใกล้จะเข้าสู่ศึก Slammiversary อยู่รอมร่อแล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่เราคิดว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำคัญสำหรับเราอยู่ดี ในการหยิบเอาอีเวนต์พิเศษ Under Siege ที่ว่าเนี่ยมาสรุปผลแล้วก็วิจารณ์ย้อนหลังแบบนี้นะคะคือสาเหตุหนึ่งเลยเนี่ยก็เพื่อเป็นการไถ่โทษนะคะ อย่างที่เราได้บอกไปในเทปที่แล้วเนาะที่เราไม่ได้จัดรายการ Wrestling Mode มาเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆเลย ระหว่างที่ไมค์เราเสียนะคะ แล้วก็ต้องสั่งไมค์ใหม่ แล้วบริษัทขนส่งสีส้มก็ทำไมค์ของเราหาย เราก็เลยต้องมานั่งสั่งใหม่อีกรอบนั่นแหละส่วนอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ คือเราเนี่ยเสียดายสคริปต์ที่เราได้เขียนขึ้นมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการวิจารณ์ผลงานช่วงที่ผ่านมาของตัว จีเซลชอกับทาชาสตีลนะคะเราไม่อยากจะปล่อยมันทิ้งไปเฉยๆ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยอะค่ะ เพราะว่าเนื้อหาในส่วนนั้นเนี่ยมันก็มีแง่มุมน่าสนใจที่เราได้สอดแทรกเข้าไปให้อยู่นะคะ แล้วเนื้อหาในส่วนนั้นเนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์ น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังคนอื่นๆด้วยก็เลยเอาเป็นว่าโอเค ถึงมันจะช้าไปสักหน่อยแต่ก็คงจะไม่เป็นไรหรอกเนาะเพราะยังไงมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มา แล้วสำหรับคุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ฟังทุกๆคนเนี่ยการที่ได้มีรายการ Wrestling Mode สองเทปในสัปดาห์เดียวกัน ก็น่าจะถือว่าเป็นโบนัส ถึงแม้ว่ามันจะเป็น โอ ที สำหรับเราก็ตาม เพราะเราต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรายินดีเราเต็มใจทำให้นะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวพวกเรามาย้อนดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าตัวเราเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยมีความรู้สึกเกี่ยวกับอีเวนต์พิเศษ Under Siege นี้ยังไงบ้างนะคะ เอาละค่ะสำหรับอีเวนต์พิเศษ Under Siege ในครั้งนี้นะคะ ก็ถูกจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ สอง แล้วละค่ะ ในวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ โดยที่ในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนามโปโมเวส พาวิเลียนแอทโอเวชั่นเมืองนิวพอร์ต รัฐเคนตักกี้ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ และสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้น ในอีเวนต์พิเศษ Under Siege สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม แมตช์ด้วยกันค่ะ ได้แก่นะคะ แมตช์แรกจะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างเมดิสันเรย์กับจีเซลชอนะคะ ส่วนแมตช์ที่ สอง จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์ Triple A Reina de Reinas ระหว่าง Taya Valkyrie ซึ่งเป็นแชมป์นะคะ กับ Deonna Peruzzo ค่ะ ส่วนแมตช์ที่ สาม นะคะ จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลก Impact KnockOuts ระหว่างทาชาสตีลซึ่งเป็นแชมป์นะคะ กับฮาวอกค่ะ เรามาเริ่มกันที่แมตช์นี้เป็นแมตช์แรกกันเลยดีกว่านะคะ กับแมตช์การปะทะกันระหว่างเมดิสันเรย์กับจีเซลชอนะคะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะจีเซลชอสามารถเอาชนะเมดิสันเรย์ไปได้นะคะ โดยการวิ่งเข้าไปตีเข่าใส่เมดิสันเรย์อย่างแรงค่ะ จนสามารถจับกดจนนับถึง สาม ไปได้นะคะทำให้จีเซลชอเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปค่ะ อันที่จริงแล้วนะคะ แมตช์นี้เนี่ยถูกวางตำแหน่งเอาไว้ให้อยู่ในช่วง countdown pre-show ก่อนเข้าสู่ช่วง main show ด้วยซ้ำแต่เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับแมตช์บางแมตช์ก็เลยทำให้ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแมตช์นี้ก็ได้จับพลัดจับผลูกลายมาเป็นแมตช์แรกของช่วง main show เปิดอีเวนต์พิเศษ Under Siege ไปซะอย่างนั้นนะคะ และแน่นอนนะคะว่าจากที่ในตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับแมตช์นี้เลย กลายเป็นว่าเราก็ต้องคาดหวังกับมันบ้างแหละ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกผิดหวังแต่อย่างใดเลยนะคะ อันที่จริงแล้วเนี่ยเราประทับใจกับแมตช์นี้ด้วยซ้ำไปนะ ถือว่าเป็นแมตช์แรกที่ทำให้การออกตัวของอีเวนต์พิเศษนี้เนี่ยดูดีเลยทีเดียว จะสบประมาทแมตช์นี้ไปไม่ได้เลยนะคะ มันก็เป็นแมตช์ที่สั้นกระชับฉับไวแต่ว่าดูสนุกค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็สามารถดึงเอาศักยภาพของนักมวยปล้ำหญิงทั้งสองคนในแมตช์นี้ออกมาโชว์ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ รวมไปถึงแสดงเคมีความเข้ากันได้ของนักมวยปล้ำหญิงทั้งสองคนในแมตช์นี้เนี่ยได้อย่างเต็มที่อีกด้วยนะคะ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกบนสังเวียนของจีเซลกับเมดิสันก็ตาม แต่ว่าทั้งคู่ก็สามารถสร้างแมตช์ที่มันลื่นไหลไม่ติดขัดมีความหวือหวา แล้วก็สามารถดึงให้คนดูเนี่ยมีอารมณ์ร่วมไปกับมัน ลุ้นไปกับมันได้อย่างไม่ยากเลยนะคะเมดิสันเนี่ยยังคงเป็นนักมวยปล้ำหญิงรุ่นใหญ่ที่มีฝีมือเชื่อถือได้นะคะ เรามั่นใจได้ว่ามาตรฐานของเธอนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ และมันก็จะไม่มีทางขยับไปไหนอย่างแน่นอนนะคะ คือเธออาจจะไม่ได้เน้นโชว์ perform การปล้ำของตัวเอง เพราะว่ามันก็ผ่านช่วงเวลานั้นมานานแล้วอะเนาะ แต่ไม่ว่าเธอจะต้องจับคู่ปล้ำกับใครเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ กับนักมวยปล้ำหญิงรุ่นน้อง รุ่นใหม่ๆ เธอก็สามารถที่จะช่วย support พวกเขาเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่ ส่วนจีเซลนั้นนะคะ เรายอมรับว่าแมตช์เดบิวต์ในสมาคม Impact ของเธอนั้นเนี่ยทำออกมาได้ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่ายังประหม่าไม่ชินกับสังเวียนก็ได้ แต่จากการที่เราได้ติดตามดูมาเรื่อยๆ ตั้งแต่แมตช์ที่เจอกันกับ Lady Frost จนมาถึงแมตช์นี้ที่ต้องเจอกับ Madison Rayne perform การปล้ำของเธอเนี่ยเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นเรื่อยๆ และเรามองเห็นได้ถึงความโดดเด่นเฉิดฉายของเธอที่กำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อีกด้วยนะคะ แล้วก็จากการที่เราเนี่ยได้ไปทำการย้อนกลับไปดูผลงานเก่าๆของ จีเซลในสมาคม Progress Wrestling มานิดหน่อยนะคะ หรือก็คือไปทำการบ้านมานั่นแหละ เราบอกได้เลยนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยมีของนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเธอก็เริ่มจะปล่อยของออกมาให้ได้เห็นเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้เธออาจจะยังไม่ได้มีส่วนร่วมในแมตช์ใหญ่ๆ หรือว่า storyline สำคัญสำคัญสักเท่าไหร่ แต่การที่สมาคม Impact ให้ จีเซลเป็นหนึ่งใน สาม นักมวยปล้ำหญิง กลุ่มสุดท้ายที่เหลืออยู่บนสังเวียนในแมตช์ Battle Royale เพื่อหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแชมป์โลก Impact KnockOuts ร่วมกับ Lady Frost แล้วก็ Rosemary ในเดือน สอง เดือนที่แล้วมานะคะ ก็น่าจะพอบอกได้บ้างนะคะ ว่าสมาคม Impact เนี่ยก็เห็นความสำคัญของเธออยู่ เราอยากให้สมาคม Impact ปั้นนักมวยปล้ำหญิงคนนี้ดีๆ อย่าได้ทำเธอเสียของ เพราะว่านักมวยปล้ำหญิงคนนี้เนี่ยมีศักยภาพกว่าที่ใครหลายคนคิดนะคะ อย่าให้ไอ้คำว่าดีว่าในฉายาของเธอเนี่ยหลอกพวกคุณเอาได้เชียวนะคะ เพราะว่ามันเคยหลอกเราสำเร็จมาแล้วค่ะและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เคมีของคู่ จีเซลกับเจแฮบแห่ง Impact หรือว่าเอลิชา เอ็ดเวิร์ดนะคะ เรานับว่ามันเป็นอะไรที่ไม่แย่เลยนะ เหมือนจะเป็นคู่ที่ไม่น่าเข้ากันได้ แต่ว่าก็เข้ากันได้แบบแปลกๆอ่ะ จะจับคู่สองคนนี้เพื่อป้อนเข้าสู่ลีก tag team Knockouts ที่ตอนนี้เนี่ยคนก็กำลังร่อยหรออยู่จริงๆ เราก็ไม่ได้รู้สึกติดขัดใจอะไรนะคะ ออกจะสนับสนุนด้วยซ้ำไป เอาเลยเอาให้เต็มที่นะคะ ขอให้มันออกมาดีก็เพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ สาม ดาวถ้วนด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่แมตช์นี้กันดีกว่านะคะ กับแมตช์ชิงแชมป์ Triple A Reina de Reinas นะคะ ระหว่าง Taya Valkyrie กับ Deonna Purrazzo ค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ Taya Valkyrie สามารถเอาชนะ Deonna Purrazzo ไปได้นะคะ ในขณะที่กรรมการเนี่ยกำลังขัดขวางไม่ให้ Deonna Purrazzo ใช้เข็มขัด Triple A Reina de Reinas ที่เธอหยิบมาเนี่ยเป็นอาวุธในการโกงนะคะ Taya Valkyrie นะคะก็เลยได้อาศัยจังหวะนี้ในการรวบกด Deonna Purrazzo จะนับถึง สาม ไปได้ค่ะ โดยที่ Deonna Purrazzo เนี่ยก็ยังคงกอดเข็มขัดแชมป์ Triple A Reina de Reinas เอาไว้ในอกของตัวเองอยู่เลยนะคะทำให้ Taya Valkyrie เนี่ยกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ แล้วก็ยังคงรักษาแชมป์ Triple A Reina de Reinas ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าหลังจบแมตช์นะคะ Deonna Purrazzo ได้เข้าไปจับ Taya Valkyrie ล็อกด้วยท่าฟูจิวาระอัมบาด้วยความโกรธแค้นนะคะสักพักหนึ่งเนี่ยไฟในสนามก็ได้ดับสนิทก่อนที่ Mia Yim จะปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ Taya Valkyrie นะคะ Mia Yim เนี่ยได้พยายามจับ Deonna Peruzzo ใส่ท่า package piledriver แต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ Deonna Peruzzo คลานออกจากเวทีไปได้ทันค่ะแมตช์นี้ก็ยังคงเป็นแมตช์ที่สนุกจากทั้งทายาแล้วก็ดิอาน่านะคะแต่ว่าที่มันแตกต่างออกไปจากการเจอกันในครั้งที่แล้วเนี่ยคือในครั้งนี้นะคะดิอาน่าเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยค่ะเพราะว่าแชมป์ Triple A Reina de Reinas ก็ตกไปอยู่ที่ทายาส่วนแชมป์โลกหญิง Ring of Honor ก็ตกไปอยู่ที่ Mercedes Martinez เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรเลยที่สภาพอารมณ์ของดิออนน่าจะฉุนเฉียวแล้วก็เกรี้ยวกราดตลอดเวลาตามสไตล์คนแพ้แล้วพาลอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะซึ่งมันก็ได้นำไปสู่แมตช์การปล้ำที่ดูเดือดแล้วก็หนักแน่นกันตั้งแต่ต้นยันท้ายแมตช์เลยทีเดียวค่ะเรารู้สึกถูกอกถูกใจแมตช์นี้มากกว่าแมตช์ที่เจอกันในศึก Rebellion นิดนึงนะคะแต่หมายถึงแค่เรื่องของ performance ของแมตช์อะนะที่แบบว่าเอออัดกันแรงอัดกันหนักแบบว่าไม่มีแผ่วไม่มีผ่อนรู้ทางกันดีแก้ทางกันได้แบบสูสีคู่คี่เป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งแมตช์เลยแล้วถึงแม้ว่าแมตช์นี้เนี่ยจะแอบมีข้อผิดพลาดอยู่นิดหน่อยแต่ก็สามารถให้อภัยกันได้นะคะเพราะว่าทั้งคู่ก็มีไหวพริบที่ดีสามารถแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าได้ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงไม่ติดขัดใจอะไรกับข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะถ้าข้อผิดพลาดมันไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นทำให้อารมณ์ที่มันคุกรุ่นของแมตช์นี้เสียไปเนี่ยเราก็โอเคค่ะผลลัพธ์ของแมตช์นี้นะคะยังคงเป็นอะไรที่คาดเดาได้อย่างง่ายดายเช่นเคยค่ะเรามั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทายาเนี่ยจะต้องตอกย้ำชัยชนะของตัวเองเหนือดิออนนาได้อีกครั้งอย่างแน่นอนแต่เราก็ไม่คิดไงคะว่ามันจะเล่นต่อกันแรงขนาดนี้ถึงกับให้ดิออนนาโดนรวบกดทั้งๆที่ยังกอดเข็มขัดแชมป์เอาไว้อยู่คือแม่งเป็นอะไรที่โคตรเจ็บแสบเลยอะเผลอๆอาจจะเจ็บแสบเกินไปด้วยซ้ำอะนะคะใจนึงเราก็รู้สึกสะใจนะแต่อีกใจนึงก็รู้สึกเห็นใจอะไม่คิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องจบให้มันเลือดเย็นขนาดนี้ก็ได้เดียวน่าก็เป็นแชมป์ที่เทพมาตั้งนานจะฉุนขาดเพราะว่าไม่มีแชมป์ในมือเลยสักเส้นอันนี้เราก็ไม่แปลกใจนะคะแต่จะฉุนขาดจนพาตัวเองซวยแบบนี้เนี่ยอันนี้เราก็คิดว่ามันเกินไปหน่อยนะคะเหมือนคนสิ้นคิดอ่ะเออไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะเราก็สามารถให้อภัยได้อยู่ดีค่ะเพราะว่าอะไรนะหรอคะก็เพราะว่าเซอร์ไพรส์หลังจบแมตช์นี่สิตอนที่ไฟในสนามดับลงเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็น Rosemary แน่ๆเลยด้วยความที่ปกติแล้วเนี่ย Rosemary ก็มักจะเปิดตัวด้วยการปิดไฟแบบนี้ก่อนแล้วก่อนหน้านี้ในรายการรายสัปดาห์ Rosemary ก็ยังเคยออกมาช่วยทายาจากดิออนนาไว้ครั้งหนึ่งด้วยคือมันหลอกให้เราตายใจว่าจะต้องเป็น Rosemary แน่ๆมันไม่มีทางเป็นคนอื่นไปได้หรอกแต่พอเข้าจริงแล้วนะคะมันไม่ใช่ว่ะ มันเป็น Mia Yim ต่างหาก บอกตามตรงเลยนะคะว่าเราโคตรดีใจที่คนคนนี้โผล่มา ดีใจกว่า Rosemary โผล่มาอีกด้วยซ้ำมั้งถ้าโผล่มาจริงๆอ่ะคือเราเคยพูดเอาไว้นานมากๆแล้วนะคะ ตั้งแต่ Mia Yim โดนซองขาวจากสมาคม WWE ช่วงแรกๆเลย ว่าถ้าจะให้เธอไปอยู่สมาคมไหนเราก็อยากให้เธอเนี่ยกลับมาอยู่ที่สมาคม Impact นี้นี่แหละ เพราะว่านอกจากเธอจะเคยอยู่ที่สมาคมนี้ในนามของเจดมาก่อนแล้ว เจดเฉยๆนะคะ ไม่ใช่เจดคากิวคนละคนกันค่ะ เรายังคิดว่าสมาคม Impact เนี่ยจะไม่มีทางปล่อยให้เธอเสียของไปวันๆเหมือนที่สมาคม WWE เคยทำอย่างแน่นอน และ Mia Yim ในตอนนี้เนี่ยก็สามารถช่วยเสริมแกร่งให้กับลีก Knockouts ได้อีกเยอะเลยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราค่อนข้างจะ happy กับตัวแมตช์นี้ และจะไม่ค่อย hap และถึงแม้ว่าจะไม่ค่อย happy กับตอนจบของแมตช์นี้ แต่ก็ happy กับการกลับมาของ Mia Yim อยู่ดีนะคะ และแน่นอนนะคะว่าเราก็จะตั้งหน้าตั้งตารอดูความเป็นไปของลีก Knockouts ต่อไป เพราะว่ามันน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆในทุกๆศึกใหญ่ทุกๆอีเวนต์พิเศษเลยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ สามจุดสองห้า ดาวด้วยกันค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เรามาจบกันที่แมตช์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ กับแมตช์ชิงแชมป์โลก Impact Knockouts ระหว่าง Tasha Steelz กับ Havok นะคะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ Tasha Steelz สามารถเอาชนะ Havok ไปได้นะคะ ด้วยการจับ Havok ใส่ท่า Blackout ค่ะ จนสามารถจับกดจนนับถึง สาม ไปได้ ทำให้ Tasha Steelz นะคะ กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ แล้วก็ยังคงรักษาแชมป์โลกหญิง Impact KnockOuts ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะ อันที่จริงแล้วนะคะ เราคิดว่าแมตช์นี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะท้าทายสำหรับตัวของทาชามากๆเลยนะเพราะว่าการที่ให้สวานาอีแวนส์ที่เคยอยู่ข้างเวทีคอยให้ความช่วยเหลือหรือว่าคอยก่อกวนจนนำมาสู่ชัยชนะของทาชาในทุกๆแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยโดนลักพาตัวไปโดย Rosemary และไม่สามารถออกมาช่วยเหลือทาชาได้เลย มันทำให้ทาชาเนี่ยต้องพึ่งพาแค่ตัวเอง แล้วก็ตัวเองล้วนๆเลยในแมตช์นี้นะคะ แล้วมันยิ่งท้าทายเข้าไปอีกเมื่อคู่ต่อสู้ของทาชาในแมตช์นี้เนี่ยคือฮาวอกเลยนะคะ เราถือว่าเป็นผู้ท้าชิงที่ค่อนข้างจะโหดหินพอตัวเลยแหละคนนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะแมตช์นี้เนี่ยมันจึงกลายเป็นแมตช์ที่ทาชาจะต้องพิสูจน์ตัวเองกับคนดูอีกครั้งในฐานะของแชมป์ให้ได้นะคะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี้เนี่ยตั้งแต่ที่เธอได้ถือแชมป์โลก Impact KnockOuts ต่อจากปามิก ผลงานของเธอก็ไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับเราสักเท่าไหร่เลยนะคะ ทั้งเรื่องของคุณภาพแมตช์แล้วก็เรื่องของบารมีความเป็นแชมป์แต่เราก็ได้ให้เวลาเธอเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองแหละไม่ได้อคติตั้งแต่ต้นอะไรขนาดนั้น ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ยังมีความหวังอยู่นะคะว่าเธอจะพัฒนาตัวเองได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันแน่นอนนะคะว่าในมุมมองของคนดูอย่างเราๆ เราย่อมจับตามองแมตช์นี้เป็นพิเศษว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าพอเข้าจริงแล้วเนี่ยแมตช์นี้มันเป็นแมตช์ที่ไม่สนุกเลยนะคะ เรามองไม่เห็นถึงคุณภาพหรือแม้แต่ความบันเทิงจากแมตช์นี้เลยสักนิดค่ะ มันเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้น่าเบื่อมาก ปล้ำกันแบบเอื่อยๆเฉยๆแถม performance ของทาชากับฮาวอกเนี่ยก็ไม่เข้ากันอย่างรุนแรงนะคะ คือแค่ขนาดตัวที่แตกต่างกันเป็นอย่างมากเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคที่มากพอแล้วนะคะ แต่การยิ่งปล้ำไปยิ่งหาตรงการในการปล้ำร่วมกันบนเวทีไม่ได้เนี่ย คือแทนที่ทาชาจะใช้โอกาสนี้เนี่ยในการงัดทุกอย่างที่มีออกมาโชว์เพื่อให้แมตช์นี้มันออกมาดูดีที่สุด แต่เธอดันปล้ำแบบที่เล่นทีจริงมากเกินไปจนน่ารำคาญนะคะ นึกออกใช่ไหมคือถ้าปล้ำดีแล้วเล่นเยอะเนี่ยจะไม่ว่าอะไรเลยนะ แต่นี่ปล้ำก็ไม่ได้ดี แต่ดันกวนตีนเยอะอีก มันเลยน่ารำคาญแบบคูณสองไปเลยอะค่ะ แมตช์นี้เนี่ยแทบจะไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจ ไม่ได้มีอะไรให้น่าพูดถึง แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าจดจำเลยนะคะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันทำให้เราเริ่มสงสัยขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ ว่าที่ผ่านมานี้เนี่ยป้ามิกแกช่วยแบกทาชาซะเยอะในช่วงที่ปูทางเพื่อให้เธอได้แชมป์หรือเปล่า เพราะว่าทุกแมตช์ที่เจอกันของทาชากับป้ามิกมันไม่ได้มีอันไหนที่แย่เลยนะคะ แต่พอทาชาได้แชมป์มาแล้วต้องมาป้องกันแชมป์กับคนอื่นๆ ทาชาก็ยังไม่เคยทำแมตช์ไหนออกมาได้น่าประทับใจเท่ากับแมตช์ที่เคยเจอกันกับป้ามิกเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราคิดว่าทาชาอาจจะไม่พร้อมหรือว่าไม่เหมาะกับการเป็นแชมป์อย่างแรงนะคะ เพราะว่าการเป็นแชมป์เนี่ยมันหมายถึงว่าต้องแบก Division Knockouts ได้ด้วย แต่ว่าทาชาแค่แบกแมตช์ตัวเองให้รอดเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เลยนะคะ คือเราให้โอกาสทาชาได้พัฒนาแล้วก็พิสูจน์ตัวเองมามากเกินพอแล้วอะค่ะ และเราก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นเลย ทั้งเรื่องของ performance บนเวที skill ไมค์ skill การพูดรวมไปถึง charisma โอเค อย่างน้อยสมาคม Impact ก็ได้ลองให้เธอเนี่ยได้เป็นแชมป์ดู แล้วก็รู้แล้วแหละว่ามันเป็นยังไง เราเข้าใจนะว่าสมาคม Impact อยากให้เออนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ๆ หน้าใหม่ๆ ได้แชมป์กันบ้าง อยากจะลองดันคนใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ ขึ้นมารับไม้ต่อได้แล้ว แต่เราคิดว่าถ้าจะให้ทาชาเป็นแชมป์ระยะยาวเนี่ย มันไม่น่าจะ work อย่างแรงทั้งกับตัวของทาชาเองแล้วก็ลีกน็อกเอาท์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะพูดคำเดียวเลยก็แล้วกันว่าเสียแชมป์สักทีเถอะ ยิ่งเร็วก็ยิ่งดี เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเริ่มรำคาญกับเด็กโปกท้ายตลาดคนนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ เอานางไปเก็บทีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ดาวด้วยกันนะคะ โดยรวมแล้วทุกแมตช์มวยปล้ำหญิงที่ได้เกิดขึ้นในศึก Under Siege ในครั้งนี้นะคะ เราถือว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยทำออกมาได้ดูดีเลยนะคะ โอเคแหละค่ะ ถึงแม้ว่าในอีเวนต์พิเศษ Under Siege นี้เนี่ย มันจะมีทั้งแมตช์ที่ทำออกมาได้ดี แล้วก็ทำออกมาได้ไม่ดี มีทั้งแมตช์ที่ดีแต่จบแย่ และแมตช์ที่แย่แต่จบดี รวมไปถึงยังมีเซอร์ไพรส์ตบท้ายนิดๆหน่อยๆด้วยนะคะ คือมันก็ผสมปนเปกันไปนั่นแหละ แต่ว่าอย่างที่เราได้บอกไปว่าเออสุดท้ายในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อมองมันทุกอย่างในภาพรวมๆกันแล้วอ่ะ เราคิดว่ามันดูดีนะคะ เอาความรู้สึกแบบว่าส่วนตัวของเราล้วนๆเลยก็คือเราดูจบแล้วเราค่อนข้างที่จะแฮปปี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรขัดใจบ้าง แต่มันก็ไม่ได้ขัดใจถึงขั้นทำให้น่าหงุดหงิดหรือโมโหอะไรขนาดนั้น ดูจบแล้วยังไงเราก็ยังรู้สึกแฮปปี้อยู่ดี เพราะงั้นเราโอเคกับอีเวนต์พิเศษนี้มากๆเลยนะคะ แต่ว่าที่มันสำคัญยิ่งกว่านั้นเนี่ยเราคิดว่าเอออีเวนต์พิเศษนี้มันช่วยให้เรารู้สึกตื่นเต้นกับศึกใหญ่ครั้งถัดไปที่กำลังจะเกิดขึ้นของสมาคม Impact อย่าง Slammiversary มากขึ้นนะคะ เออ อันนี้สำคัญจริงๆ เพราะว่าในศึกนั้นเนี่ย จะมีการจัดแมตช์ป้องกันแชมป์ Impact Knockouts ในกติกา Queen of the Mountain เป็นครั้งแรกอีกด้วยนะคะ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าพูดแค่นี้เนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ เรารอวันที่จะได้ดู Slammiversary ไม่ไหวแล้ว อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆมากเลย อยากจะรีบดูแล้วก็รีบมานั่งรีวิวให้ฟังแบบนี้กันสักทีนะคะ ยังไงซะนะคะ เทปถัดไปเราคิดว่าเดี๋ยวเราได้มาเจอกันหลังจบ Slammiversary อยู่แล้วนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวเอาไว้เจอกันค่ะ และก่อนที่จะจากกันไปนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องไม่ลืมนะคะ ที่จะแวะมาขอขอบคุณสำหรับคนที่ได้กดสมัคร Membership ช่อง The Catbian เพื่อสนับสนุนทุกรายการในเครือ The Catbian ของเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ได้ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากเลยจริงๆก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ สามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode นะคะ ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian นะคะ ก็สามารถกดติดตามได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode นะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian เนี่ยสามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีก ก็สามารถสนับสนุนได้นะคะ โดยการโดเนทค่ะ ทั้งผ่านทางบัญชีธนาคาร แล้วก็ True Money Wallet เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ